สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดีช่วงเช้าครับวันพฤหัสบดีวันนี้ครับ เดี๋ยวมาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ วันนี้จะเอา พระ ทรงโบราณพิมพ์โบราณนะครับมาให้ดูมาให้ชมกัน เผื่อเพื่อนๆไปเจอหรือมีอยู่นะก็จะได้มาแชร์ประสบการณ์กันครับผม ก็ถือว่าเป็นพิมพ์ที่ไม่ค่อยเจอนะไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นัก แต่คำว่าไม่ค่อยเจอไม่ใช่ว่าไม่เจอนะครับเจอมานานแล้วนะเจอมานานแล้วแต่มันไม่ค่อยเห็น อาจจะเป็นด้วยว่าพิมพ์พวกนี้เขาไม่ได้ทำมาเป็นทางการใช้คำนี้เลยก็แล้วกันเนาะไม่ได้ทำมาเป็นทางการ ที่มีปริมาณเยอะๆจำนวนเยอะๆมาให้ คน ได้มาทำบุญบูชา เพื่อนำปัจจัยไปสร้างศาสนสถานในวัดละหารไร่ก็ดีนะครับหรือจะเป็นพระ ที่ขออนุญาตทำ นอกวัดก็เป็นได้ทั้งหมดนะครับมันจึงมีจำนวนไม่เยอะนะครับกลุ่มเหล่านี้ก็เลยน่าจะไปอยู่กับกลุ่มที่ มีความชื่นชอบมีความเคารพศรัทธาในพิมพ์ทรง เป็นกรณีพิเศษเขาก็ทำ นะครับ โดยขออนุญาตทางวัดทางหลวงปู่ท่านเนาะเมตตา ตามที่เราทราบแล้วมันจะมีวัดสร้างเอง ขออนุญาตหลวงปู่สร้าง นะครับ ก็ประมาณนี้แหละประมาณนี้นะครับก็รวมพิมพ์ ที่เราไม่ค่อยเห็นกันทั่วไปเอามาให้ดู เดี๋ยวหลายๆท่านอาจจะไม่รู้อย่างเช่นตัวนี้นะครับเขาไม่มีชื่อเสียงเรียงนามบอกว่าเป็นของหลวงปู่นะครับ แต่ถ้าสายที่เขาศึกษาสายศรัทธาเนี่ยเห็นรูปทรงเนี่ยเขาจะ นึกไปก่อนเลยว่าเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับอันนี้เป็นทรงขุนแผน ซุ้มเรือนแก้วนะครับก็แกะบล็อกไม้นั่งบนกุมารนะครับ เป็นบล็อกไม้นะครับไม่ค่อยเรียบคุกคุกขะแบบนี้แหละครับ อันนี้ดูนะครับแกะมือ ช่างชาวบ้าน ข้างหลังก็จะเป็นรูป ของ กุมารนะครับรูปของกุมารนะครับเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับตัวนี้ จะเป็นออกโนนโทนเนื้อพลายดิบนะครับเนื้อดินนะ เนื้อดินเพราะฉะนั้นก็ถ้าไล่เป็นปีพศก็ต้อง 2504 ถึงตรงนั้นเลยนะครับถึงตรงนั้นเลยนะ คราวนี้มันมีอะไรอีกมาดู ก็จะมีพิมพ์นี้ นี่เลยนี่เลยนะครับผมอ่ะให้ดูพิมพ์โบราณพิมพ์โบราณ นี่ครับ อ่ะเป็นพิมพ์นางกวัก นางกวักก็มีหลายเกจิหลายครูบาอาจารย์ได้ทำเหมือนกันเนาะ ตัวนี้ ดูเนื้อนะครับเนื้อจะดูดแม่เหล็กติดนะครับพี่น้องครับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับนี่ดูดแม่เหล็กติดนะครับ ดูดแม่เหล็กติดก็ จะต้องมีกลิ่นอายของสัตตนาเคนะ ก่อนจะต่อมาก็จะเป็นไผ่ดำพวกนี้นะ นี่ครับกลิ่นอายของสัตตนาเคที่มีแร่ ธรรมชาตินะครับ มีคุณสมบัติ มีเทวดารักษาในตัวนะแล้วก็ดูดแม่เหล็กติดนี่จะเป็นกลุ่มนี้ ด้านหลังก็จะฝังพิเศษ มีกฎเลข3บ้างอะไรบ้างมียันบ้างนะครับรุ่นวาระนี้นะวาระนี้นะครับ ก็จะมีหลายๆรูปแบบนะมีพายเล็ก อย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็น พิมพ์ขุนแผนพิมพ์เล็กนะขุนแผนอันนี้ก็จะเป็นพายคู่ ทรงโบราณนะครับพายคู่ทรงโบราณ นี่ครับกดเลข3บ้างอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ดูดแม่เหล็กติดนะครับดูดแม่เหล็กติด นะครับเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ที่เห็นมานานแล้วล่ะเห็นมานานแล้วแต่เราไม่ค่อยเจอ อันนี้ผมก็ กักเอาไว้นะกักเอาไว้ดูไม่งั้นก็หายหมดเหมือนกันนะครับแยกเอาไว้อยู่ แต่ที่จะให้เห็นความแตกต่างก็คือว่าเขา ยุคเนื้อมารพวกนี้ดินมารพวกนี้เขาก็จะอยู่อีกไล่ตั้งแต่ 2504 ลงไปจนขึ้นมานะอันนี้ ตัวนี้ จะเนื้อสัตตนาเคก็ต้องก่อนนะครับเป็นยุคโบราณนะครับเป็นพิมพ์โบราณยุคโบราณนะครับ มันก็ไปไล่ไปกับพวกพิมพ์พวกนี้ด้วยนะครับพิมพ์พวกนี้นะครับ อันนี้ก็พิมพ์โบราณนะครับ นะพิมพ์โบราณซึ่งมันก็จะมีเนื้อไม่เหมือนกันเห็นไหมครับนี่เนื้อ ก็นึกให้ถึงว่านึกไปถึงตัวที่เขามาที่เขาเรียกว่าน้ำมันพระเจ้าตากก็คือตัวนี้ที่ไปทาบล็อกไม่ให้ติดนะครับ อันนี้ก็จะก่อน ไล่มากับยางนานะครับเขาจะออกคล้ายๆกับลักนะครับเป็นผงเป็นน้ำคล้ำดำๆนะครับ อันนี้แหละน้ำดำๆนี่แหละเรียกน้ำมันงานะครับ มันก็จะเป็นน้ำมันพวกน้ำมันพืชน้ำมันมะพร้าวน้ำมันทุกอย่างนะครับน้ำมันอยู่ในนี้นะครับเขามาผ่านการหุงนะครับเขาก็เรียกว่าน้ำมันเจ้าตากนะครับ แต่จริงๆเคยเห็นใสปิ้งเลยนะครับไม่ใช่ธรรมดานี่น้ำมันเจ้าตาก รวมทั้งเนื้อพวกนี้นะครับเนื้อที่เป็นผงยอดพายวาระท้ายๆนะ นี่ครับวาระท้ายๆก่อนที่จะสู่เข้ายุคข้าวเหนียวสุกนะครับที่เป็นผง ยอดผงพลายนี่ครับนี่ นะครับเราจะทำให้เราจะมองเห็นเนื้อเก่าของท่านอยู่นะ นี่ครับเนื้อเก่าเนื้อข้างในนะครับนี่ครับเนื้อเป็นดินมานครับนี่นะครับ มันไล่ยุคเชื่อมยุคมาอย่างนี้แหละนะครับในเรื่องของมวลสาร นะครับไม่ไปไหนครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ข้างในก็เป็นเนื้อเดียวกันนะกับตัวนี้นะนี่ครับเนื้อข้างในนะ นี่ครับ แบบพิมพ์ทรงก็ยังใช้อันเก่าที่มีอยู่มันคนละวาระการสร้างนี่นะนี่ครับตัวนี้จะมียันเริ่มมียัน แต่เป็นยันโบราณนะครับยันโบราณที่เขียนว่าพิมพ์เนี่ยทิมโบราณนะครับ ยันโบราณครับ ครับนี่เนาะประมาณนี้นะครับ พยายามจะเชื่อมโยงให้เห็นวาระการสร้างนะครับ รวมทั้งเนื้อดินพวกนี้นะครับ อันนี้อยู่วัดไผ่ล้อมก็มีอยู่หลายๆที่ก็มีนะครับนี่พิมพ์นี้ นะครับ นั่งกุมารนะครับคงเป็นซุ้มเรือนแก้วแบบเพียวๆหน่อย ครับ นี่หลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ 2,500 เท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนนะ 2,510 หรือเปล่าดูหรือ509เนาะ508ไม่ค่อยชัดนะครับน่าจะประมาณนี้แหละครับไล่มันไล่ปีมาอย่างนี้เนี่ยพายดิบอย่างนี้นะยันกด อันนี้เขียนว่า เขียนอะไรเนาะละหาร ระหารไร่รอเรือหรือเปล่านี่นะนี่ ครับ อ่ะ เชื่อมไล่ยุคมาคราวนี้ นะครับมันจะมีพิมพ์อะไรอีก อันนี้ดูพิมพ์นะอันนี้หลังขุนแผนเล็กหลังขุนแผนเล็กนี่ครับ นางกวักครับกวักเงินกวักทองกวักทรัพย์กวักโภคทรัพย์กวักหน้าที่การงาน นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ที่ไม่ค่อยเจอวันนี้เอาพิมพ์แปลกๆมาให้ดูพิมพ์โบราณนะครับผม แล้วก็เขาจะมีอะไรอีกนะครับ อันนี้ดูนะครับกวักเล็กก็มาเป็นกวักใหญ่นี่กวักเล็กครับ เป็นกวักใหญ่ครับพิมพ์ใหญ่มี รูปทรงลวดลายชัดเจนขึ้นนะครับมีผมมีจี มีสบงมีอะไรอะผ้าถุงเนาะที่ท่านนุ่งแล้วก็มีสบาย เนี่ยผิวสวยอยู่สวยงามครับผม นี่นะ ดูอันนี้เขาจะดันขึ้นมาเองฟูมันมีผงโรยผงแป้งแล้วแต่นะครับ ด้านหลังก็ยังมีนางกวักอีก2กวักหน้าหลังเลยนะครับสุดจัดสุดจัด มาค้าขาย ไม่เกินแล้วนะครับสุดยอดแล้วนะครับ พิมพ์โบราณพิมพ์โบราณนะครับต่อไปอะไรต่อไปอะไร ส่วนนี้เราคุ้นตาอยู่แล้วเนาะคุ้นตาอยู่แล้วนะครับแต่ข้างหลังเขาก็จะมีพิเศษก็เคยเห็นเคยเอาลงอยู่เคยเอาลงอยู่แวบๆแวบๆอยู่อันนี้นะครับ สำหรับพิมพ์นี้มันก็จะเป็นพิมพ์เล็กครับขุนแผนเล็กอยู่ในนี้ครับนี่นะขุนแผนเล็ก เราเขียนว่าทิมนะครับผม เขียนว่าทิมเขียนว่าทิม มีอะไรอีกอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เคยเห็นเนาะเสมา ใบเสมาครับใบเสมาเนื้อก็มีหลายลักษณะเนื้อขาวบ้างเนื้อ ออก เทาบ้างออกดำบ้างครับมีทั้งหมดครับมีทั้งหมด นี่นะก็เป็นพิมพ์โบราณเอามาให้ชมกันครับวันนี้ อันนี้เนาะ อันนี้คุ้นหน้าคุ้นตาแต่ว่ามี เลียนแบบออกมาแล้วนะครับระวังกันนิดหนึ่งครับผมนี่นะครับผมย่นเป็นหนังช้างเลยนะครับแล้วก็จะมียุคหนึ่งนะที่เขาจานผู้กันครับจานผู้กันจีนนะครับนะก็จะมียุคนั้นด้วย ครับ เอาละมีอะไรอีกนี่ครับ พิมพ์นี้ก็ถือว่าเป็นพิมพ์โบราณนะครับนี่ ไม่ใช่ไอ้ไข่นะครับเป็นกุมารของหลวงปู่ทิมนี่แหละนะ พิมพ์คนก็มีเอกลักษณ์ของท่านอยู่ ครับ มารวมดวงจิตดวงใจมาหลอมอยู่ในนี้นะครับข้างหลังเป็นคำว่าเป็นยันสาม นะจานคำว่าทิมนะครับ มันไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นักนะกลุ่มนี้นะครับ อันนี้ออกโทนเทาออกโทนเทา ดูดแม่เหล็กไหม ดูดติดนะครับอันนี้ก็เป็นออกโทนขาวโทนขาวโทนขาวมันก็มีทั้งที่ ดูดแม่เหล็กและก็ไม่ดูดแม่เหล็กนะครับ อันนี้ดูดนะครับอันนี้ดูดนะครับผม มันมีทั้งดูดแม่เหล็กกับไม่ดูด ดูดน้อยดูดน้อย ดูดแม่เหล็กกับไม่ดูดนะครับอันนี้อย่างโทนนี้ก็ออกโทนคล้ายๆใกล้กันนะครับดูด ดูดนะครับ ดูดน้อยนะครับดูดสัมผัสนี่น้อยน้อย เป็นพิมพ์โบราณนะวันนี้ เอามาให้ชมนอกจากนี้ก็ยังเป็นพิมพ์พวกนี้นะครับที่ เป็นพิมพ์เศรษฐีเลยนี่นะเป็นพิมพ์เศรษฐีเลยนะครับพิมพ์นี้นะเขาเรียกว่าเศรษฐีเลยนะครับ คือไม่มีจนครับไม่มีจนแล้วเป็นพระเขาเป็นพระนิรันตรายได้ด้วยนะครับพิมพ์ซุ้มกอตัวนี้นะ ของหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นพิมพ์โบราณครับพิมพ์โบราณไม่ค่อยเจอกัน ไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่นักนะครับนี่นะ ออกเนื้อดินมานออกเนื้อ มวลสาร ไล่ปีกันมานะครับนี่ครับข้างหลังก็กดทิม เป็นอักขระยัน อักขระยันเหมือนกันใกล้กันกับเมื่อสักครู่นี้นะใส่ละ ไปไหนเนี่ย ไหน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 ยันไหนยันไหน มันใกล้กันครับใกล้กันนี่ตัวนี้เนาะนี่ครับ นี่ครับ อักขระอันเดียวกันนะตัวยันกด นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์โบราณนะครับมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วนะครับไม่ค่อยเจอวันนี้ก็ถือโอกาส เอามาให้ชมนะครับในพิมพ์แปลกๆนะครับ เดี๋ยวว่ากันใหม่ครับเดี๋ยวว่ากันใหม่จะอะไรยังไงเนาะ ก็หวังว่าคงจะ เอาไปเป็นประโยชน์นะครับไปดูพิมพ์ดูอะไรหลายคนก็เริ่มสนใจแล้วก็เริ่ม สะสมบูชาขอบารมีหลวงปู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ก็อาจจะตะกิดตะกิดใจอยู่ว่า เอ๊ะมันใช่หรือเปล่ามันถึงหรือเปล่า ก็ยินดีนะ หลาย ๆ คนก็เริ่ม ทัก กันเข้ามาครับ ยินดีอย่างยิ่ง ยินดีอย่างยิ่งนะอะไรที่พอที่จะแบ่งปันแชร์กันได้ก็ยินดีครับผม เนาะ เท่าที่เรามีข้อมูลเนาะครับผมอย่างอันนี้ก็เป็นปิดตาบัวผุด ซึ่งบัวผุดนี้ไม่ค่อยเจอนะครับ มันก็จะเจอแต่ เป็นบาง ลักษณะ อันนี้น่าจะเป็นอีกอันหนึ่งผมไม่เห็นข้างหลังนะครับ ถ้าเห็นข้างหลังก็จะดูออกนะครับว่าบัวผุดองค์นี้เนี่ยเขาสร้างปีไหนวาระไหนนะครับ เพราะมันเขาจะมีรูปกลมรูปเหลี่ยมรูปอะไรของเขาอยู่ นะครับ บัวผุดนะครับ เป็นยุค สัตตนาคียุคไผ่ดำยุคข้าวเหนียว ยุคต่างๆอยู่นะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับ เช้าวันนี้ นะก็ ขอให้บารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองปกปักรักษาทุกท่านทุกคนนะครับ ขอให้แม่นางกวักเด้อพระพายกุมารบัวแม่ส้มแม่นมทั้ง 5 ได้ ประทานโชคประทานทรัพย์ให้กับทุกท่านทุกคน เนาะ มีเงินมีทองครับกวักเงินเรียกเงินเรียกทรัพย์เด้อเรียกเงินเรียกทรัพย์นะครับผมเรียกเงินเรียกทรัพย์ครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับ อยู่ดีมีสุขร่ำรวยเฮงๆปังๆ เดินทางปลอดภัยทุกท่านทุกคน ขอบพระคุณมากมายฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้กันเนาะจากสะออนอุดรทีวีครับผมขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ